สมมุติเนาะค่ะ ค้างบักแตง <laughs> บ่มีไม้ <laughs> บ่มีไม้ก็ใช้สูตรนี้เนาะค่ะ ได้คือกัน สูตรปอฟาง ใช้เชือกฟางเฮ็ด นี่ก็คงจะได้คือกันเนาะค่ะ ถ้าเขาจะขึ้นค้าง ก็ขึ้นได้ ส่ำนี้ก็ได้ ใช้เชือกฟาง ใช้เชือกฟาง มัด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 เป็นตาข่ายค่ะ แล้วก็มัดมัดแล้วก็มัด <laughs> คนอยู่บ้าน คนบ่ได้ไปสวน ต้องหาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เอาเชือกฟาง มีวัตถุดิบในบ้านเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปอีกงานหนึ่ง โดยที่ไม่ได้เรียกหาใคร เขาทำงานอยู่สวน เราทำงานอยู่บ้าน เราหาเฮ็ดเอา ใส่เชือกฟาง เชือกฟางเราก็มีแหม เรียบร้อย ค้างบักแตง <laughs> สมมุติ สมมุติว่าค้างบักแตงเนาะค่ะ ขึ้นตั่ว บ่ขึ้นสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดค้างให้แล้วแหม มีมือก็เกาะนำเชือกเด้อ เกาะนำเชือกฟางขึ้นไป โอเคเนาะบักแตง ขึ้นค้างเด้อบัดนี้ ขึ้น ค้างเฮ็ดให้ซะสวยหรู บ่ขึ้นก็อยู่นี่ล่ะ ถ้าบ่ขึ้นค้างสิบ่รดน้ำ จื่อไว้นะ มะแตง